สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับต้อมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ต้อมมีเจ้า Toyota Yaris ตัวใหม่เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Yaris Premium X Urban นะครับผมตัวนี้เป็นปี 2022 นะครับผมเป็นตัวใหม่คางเต็นท์เลยนะครับผมเพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานนะครับผม ตัวนี้นะครับราคาเต็นท์อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 544,000 บาทนะครับผม ตัวนี้นะไมล์น้อยมากๆเลยนะครับไมล์เพียง 8,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจุดเด่นของเจ้าตัวนี้มีอะไรแตกต่างกับตัวเจ้ายาริสตัวเก่าบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยครับผม ตัวนี้นะครับจุดเด่นๆเลยของเขาคืออะไรจุดเด่นเลยจะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งเห็นไหมครับสเกิร์ตข้างหน้า เอกลักษณ์เด่นๆเลยเห็นไหมครับจะเป็นดีไซน์แบบว่าสปอร์ตนะครับเห็นไหม ตัวเจ้ายาริสคันนี้นะครับผมจะมีความสูงมากกว่าสูงกว่าตัวเจ้ายาริสตัวรุ่นเก่าๆนะครับผมแล้วเรามาดูในส่วนของตัวไฟกันบ้างนะครับ ตัวไฟนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว multi-reflector แบบหลอดดีๆหลอด LED นะครับ เห็นไหมโฉบเฉี่ยวนะครับดีไซน์สวยหรูนะครับตัวของเราเป็นตัวใหม่ๆเลยนะยังไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกเลยเห็นไหมครับ รถของเรานะเป็นรถมือสองแต่ว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว X นะครับเป็นจุดเด่นของเขาเลยเห็นไหมครับ ตัวเจ้ายาริสตัวเก่าจะเป็นล้อขนาด 15 นิ้วแต่ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วล้อแม็ก two-tone ดำนะครับผมมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อสีดำตัดขาวออก modern เห็นไหมครับ แม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับของเรายางก็เป็นยางปีใหม่อยู่เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว body ด้านข้างบ้างนะครับผม ตัว body ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ยังไม่มีรอยขีดข่วนรอยเคาะหรือทำสีอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมๆจากศูนย์นะครับเห็นไหม สีสันสวยงามอยู่เลย สีขาวจั๊วะ สีมือจับก็เป็นตัวเดียวกับสีตัวรถเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัดมาด้วยหลังคาสี two-tone นะครับตัวนี้จะเป็นหลังคาดำจะทำให้ดูทรงสปอร์ตนะครับ เห็นไหม แล้วเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างครับ ตัวไฟท้ายอาจจะไม่ค่อยต่างกับตัวยาริสตัวเก่ามากนักเห็นไหมครับ แต่จุดเด่นๆที่ต่างกันของเจ้าตัวนี้กับตัวยาริสตัวเก่าต่างกันตรงไหนรู้ไหมนี่ เอกลักษณ์เด่นๆคือ X Urban เห็นไหมครับ จุดเด่นๆเลยคือเจ้าตัวนี้ ชุดแต่งด้านหลังตัวสเกิร์ตด้านหลังเห็นไหมครับสวยเป็นตัวสีเทานะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวท้ายฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้ายก็คล้ายๆกับตัวเก่าของเราก็จะมีในส่วนของตัวเห็นไหมครับ ตัวปะยางฉุกเฉินอะไรให้หมดเลย ของเรามีแถมไปให้เลยนะครับผม ราคาป้ายแดงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าบาทแต่ทางเต็นท์เราขายอยู่แค่ 544,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับคุณลูกค้า นะครับผมถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผมสามารถมาทดลองขับได้นะครับทางเต็นท์เราอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ซอย 4นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวบอดี้ด้านในกันบ้างครับ ตัวนี้นะครับเบาะเด่นๆจะเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับเบาะจะตัดด้วยตัว X เห็นไหมครับ จะเป็นดำตัดน้ำตาลนะครับจะมีรูปตัว X อยู่ตรงเบาะเห็นไหมครับเป็นเบาะหนังนะครับ ทำให้ดูดีมีสไตล์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ด้านหน้ากันบ้างครับ เห็นไหมครับในส่วนของตัวด้านหน้า ก็จะต่างกันตัวในส่วนของตัวพวงมาลัยพวงมาลัยก็จะเป็นแบบในสี two-tone น้ำตาลตัดดำเห็นไหมครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถรับโทรศัพท์กดโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยเลยเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยเห็นไหมครับ ตัวเบาะก็จะเป็นตัวเบาะหนังเหมือนกับทางด้านหลังเลยตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าระบบตัวกระจกด้านข้างก็จะเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้ท็อปสุดซึ่งแบบ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าลูกค้ากำลังตามหาเลยและราคาที่เต็นท์เราไม่แพงด้วยครับเพียง 544,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผม แล้วถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัวเจ้ายาริสตัวนี้นะครับทางเต็นท์เรานะครับผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้นะครับผมถ้าคุณลูกค้าจองก่อนหรือซื้อก่อนสิ้นเดือนในวันที่30กันยายนนี้นะครับของเราก็จะมีในส่วนของตัวช่วยลดดอกเบี้ยให้สูงสุดถึง40สตางค์เลยนะครับผมซื้อรถกับเรามีเงินเหลือกลับบ้านอีกสูงสุด 50,000 บาทเลยนะครับผมแล้วรถของเรานะครับทุกคันมีการตรวจกู่ inspection นะครับถึง344 จุด ตรวจโครงรถทั้งหมดเลยแล้วก็ของเรานะครับผมสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายไม่ว่าจะเป็นอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ขับแก๊ป หรือเป็นอาชีพอะไรก็ได้ขายของออนไลน์เพียงแค่คุณมีรายได้มี statement ให้เราดูมีรายได้มาที่ชัดเจนก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะครับผมและที่สำคัญนะครับของเราฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดรถส่งฟรีให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อต้อมเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0854055000 นะครับผม หรือติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ของผมอยู่ที่ถนนสุวงศ์ซอย 4 นะครับผม เต็นท์บอยออโต้กรุ๊ปนะครับผม มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวต้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวต้อมจะพาดูรถคันไหนยี่ห้อไหนอีก คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูนะครับ เพราะเต็นท์เรามีรถมากกว่า 200 คันเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย